สคหนึ่งหรือใบแจ้งการครอบครองที่ดินคือเอกสารที่ผู้ครอบครองที่ดินจัดทำและแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าตนได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินแปลงใดที่ใดเนื้อที่เท่าไหร่และมีข้างเคียงจดกับอะไรแต่ปัจจุบันไม่มีการแจ้งและออกสคหนึ่งแล้วครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยและรู้จักสคหนึ่งแต่ท่านรู้หรือไม่ว่าสคหนึ่งไม่ใช่หนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินและไม่ใช่หลักฐานที่ทางราชการออกให้แต่เป็นเพียงใบรับแจ้งที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้ลงเลขรับไว้เป็นหลักฐานว่าได้รับแจ้งการครอบครองที่ดินจากราษฎรแล้วเท่านั้นผลตามกฎหมายสำหรับผู้ที่ครอบครองที่ดินตามหลักฐานสคหนึ่งคือ หนึ่ง สามารถทำการโอนให้กับบุคคลอื่นได้ด้วยการแสดงเจตนาสละการครอบครองและส่งมอบที่ดินให้ผู้รับโอนก็ถือว่าเป็นการโอนกันโดยชอบแล้ว สอง เจ้าของที่ดินมีสิทธิ์นำสคหนึ่งมาเป็นหลักฐานในการขอออกโฉนดที่ดินต่อสำนักงานที่ดินท้องที่เป็นการเฉพาะรายและปัจจุบันตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาว่ามีสิทธิครอบครองที่ดินตามหลักฐานสคหนึ่งอยู่ก่อนวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยชอบด้วยกฎหมายเจ้าพนักงานที่ดินจึงจะสามารถออกโฉนดที่ดินให้ได้